ข้อความจากฝ่ายบริหารถึงผู้ปฏิบัติงาน คุณได้รับเลือกให้ควบคุมภารกิจสำคัญ ทีมทหารชั้นยอดของเราจะลงไปในหุบเขาลึกที่เพิ่งถูกค้นพบ ซึ่งเชื่อว่าจะนำพาไปสู่ดินแดนที่ไม่เคยถูกสำรวจในใต้โลก คุณมีหน้าที่เฝ้าติดตามความคืบหน้าของทหาร ควบคุมความปลอดภัยและรวบรวมข้อมูล คุณจะมีสิทธิ์เข้าถึงเครื่องมือในการตรวจสอบสถานะ เรดาร์ วิทยุสแกนคลื่นความถี่ต่างๆ และอุปกรณ์อื่นๆอีกหลายชิ้น เพื่อช่วยในการปฏิบัติภารกิจของคุณ โปรดทราบว่าการสื่อสารอาจเป็นไปอย่างไม่ต่อเนื่อง ในขณะที่พวกเขาเริ่มลงไปลึกขึ้น มีการตรวจพบความผิดปกติและแปลกประหลาดหลายอย่าง และธรรมชาติของหุบเขาลึกก็ยังไม่เป็นที่รู้จัก เตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิด และพร้อมปฏิบัติการตลอดเวลา เตรียมเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจจินตนาการได้ สิ้นสุดข้อความ
เฮ้ย ไว้เปิดเกมดีจัดๆ Below Rusted Gods My God อารมณ์เกมโคตรดี อะไรคืออยู่ๆมันก็มีขึ้นตรงนี้ว่า Content Creator วะ อ๋อมี Press Kit ให้หมดเลย แต่เหมือนเขาจะใส่ใจนะ เขามีการบอกว่าถ้าคุณเป็น Content Creator เรามีภาพปก เรามีภาพ art เรามีอะไรทุกอย่างให้ใช้หมดเลยเต็มที่ แต่ก่อนจะเริ่มนอกเรื่องกัน สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ เรามาอยู่กันใน Below Rusted Gods นะครับนะ เป็นเกมที่เจอใน Steam นะครับ ปัจจุบันเป็น demo อยู่นะครับนะ แต่คอนเซ็ปต์น่าสนใจมาก ตัวเกมพูดถึงเรานะครับที่เหมือนจะเป็นคนดูแล เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับควบคุมมอนิเตอร์นะครับหน้าจอข้างบนเพื่อส่งทีมทหารหัวกะทินะครับลงไปที่โลกเบื้องล่างที่เรียกว่า Abyss เป็นพื้นที่ใหม่ที่ยังไม่เคยถูกค้นพบนะครับนะและยังไม่รู้ว่าใต้นั้นมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เราเป็นคนที่ต้องควบคุมสั่งการ และก็คอยมอนิเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างคอยส่งข้อความ แล้วก็ติดต่อสื่อสารหาทหารข้างล่าง ให้พวกเขาปลอดภัย ให้พวกเขาปฏิบัติภารกิจได้ราบรื่นและหวังว่าพวกเขาจะสามารถรอดภารกิจกลับขึ้นมาหาเราข้างบนได้อย่างปลอดภัยมาครับ Below Rusted Gods เป็นเกมที่น่าสนใจใช้ได้แล้วมาลองลุยกันดีกว่า ลุยครับ โอ้ เหมือนเราจะลงลิฟต์ 6 มีนาคม 1978 เวลา 02:04 น.เฮ้ย ดูดีจัด ว่าแต่เมื่อกี้เสียงอะไร ไม่แน่ใจ นี่คือห้องทำงานของเราเหรอ ไม่มีใครมาต้อนรับห้องน้ำอยู่ตรงนั้น จริงๆผมควรไปตรงนู้นแหละครับทุกคน เดี๋ยวคนก็รู้กันดีว่า บางครั้งทาง เดินไปห้องน้ำเสียวๆ มันก็ดูมีอะไร มันคือเสียงอะไรเสียงลิฟต์เหรอ โอ้ลิฟต์ไปแล้ว ไม่เป็นไรครับทุกคน ตรงห้องน้ำอู้เกมมันจะดูมีความเหมือนเป็น body cam นะครับ เหมือนเป็นกล้องติดอกนะครับ แล้วจะมี head bob ด้วย มันจะมีความสั่นๆโยกๆ คนอาจจะปวดหัวเกมแนวนี้ เพราะฉะนั้นใส่หูฟังแล้วดูให้ห่างจากจอ แล้วคือปุ่มไหนเปิดประตูห้องน้ำตัวดันปะหรือว่าคลิก อ๋อ อันนี้ก็เปิดไม่ได้เนาะ ถือว่าเป็นอันเข้าใจ แต่ว่าภาพสวยนะ โอเค กูไปก็ได้ นึกถึงแบบดู MIB อะครับ มันดูเป็นองค์กรลับสักอย่างหนึ่ง ถ้าเดินไปสักพักโทรศัพท์ต้องดัง เอาไม่ดังด้วยทายผิดตรงนี้ไฟต้องติดเอง ไฟต้องติดเองไฟต้องติดไม่ติดเองโอเคกูทายผิด2ดอกแล้ว โอ้โอ อันนั้นคืออะไรอะครับ CMD เหรอครับอ๋อเป็น command prompt เหรอเหมือนจะมีคนติดต่อเข้ามาเว้ย อันนี้คืออะไรครับผมสามารถเลือกตอบได้เหรอรับทราบกัปตันนี่คือ operator
Space เพื่อนนั่นด้วย โอ้โหแล้วมีวิธีซูมข้อความไหมกูมองไม่เห็นรับทราบศูนย์พวกเราพร้อมแล้วเริ่มต้นกระบวนการทดสอบการสื่อสารคุณควรจะรับสายการติดต่อสื่อสารจากสมาชิกหน่วยแต่ละคน ก็คือเดี๋ยวแต่ละคนของหน่วยติดต่อมาหาเราซึ่งเราเป็นศูนย์นะครับนะโอเปอเรเตอร์ต่อไปคนนี้คือ med ครับน่าจะเป็น med ใช่ไหม MED ส่วนใหญ่จะเป็น medic ป่ะเป็นแพทย์สนามป่ะ อ่ะฮะ นี่คือดัชฉันเตรียมพร้อมชุดปฐมพยาบาลฉุกเฉินไว้สำหรับสถานการณ์ทุกอย่างแล้วโอเครับทราบจะคอยจับตาดูอยู่เรื่อยๆเข้าใจอันบนสุดเป็นกัปตันอันนี้เป็น med แต่ละคนเหมือนจะมีช่องทางสื่อสารของแต่ละคนเข้ามาเลยรับทราบเฮ้ยผมชอบนะต่อไปนี่คืออะไรและทำไมมาถึงขีดค่าชื่อกูจะรู้ไหมเนี่ย คนนี้คืออะไรอ่ะมันขีดค่าชื่อแต่คือมิคาอิลนะครับนะทุกอย่างปกติดีมิคาอิลนะรอสัญญาณเพื่อเริ่มโอเครับทราบจะจับตาดูมิคาอิลนะครับตำแหน่งถูกขีดค่าไปไม่รู้มันตำแหน่งอะไรอ่ะงั้นคนสุดท้ายนะครับเทค ดิมิทรี นี่ดิมิทรีนะระบบพยุงชีพนะทำงานปกติดีก็คือเป็น technician นะครับนะมีหน้าที่ระบบพยุงชีพในการลงไปค้นหาผมว่าน่าจะเป็นพวกระบบออกซิเจนมั้งแล้วก็ระบบพวกไฟฟ้าแล้วก็แล้วแต่ทำให้ไม่ไปเน่าตายกันข้างล่างเอาเป็นว่าแล้วมันไม่มีวิธีเปิดไฟจริงๆผมต้องอยู่ในห้องมืดๆแบบนี้จริงเหรอรอการติดต่อนะครับ CMD ตรงนี้ ศูนย์นี่เซอร์เก้นะพวกเราจะระวังตัวเปลี่ยนอันนี้คือไฟเขียวเริ่มลงไปได้เลยกับ Understood ผมไฟเขียวแล้วกันตามนั้นครับปึ๊บ รับทราบไหน อ๋อมันลงรูนี้ไปอยู่เหมือนจะติดต่อเข้ามาแล้วครับ บันทึกการลงเบื้องล่างเท่าที่ลองดูก็ไม่ได้มีเหตุอะไรน่ากังวลตัวอุโมงค์ที่ลงมานั้นก็สภาพแข็งแรงดีและก็ยังไม่มีภัยอันตรายใดที่เข้าหาและถูกตรวจพบโอเคก็คือปลอดภัยสินะแล้วอันนี้คือระบบพยุงชีพใช่ไหมครับอาจจะเป็นออกซิเจนอาจจะเป็นพลังงานอาจจะเป็น เอ๊ะ นั่นคืออะไรเหมือน technician ติดต่อมานะครับนะอ้าวลุย ดิมิทรีนะครับติดต่อศูนย์ ทดสอบระบบสื่อสาร ระบบทั้งหมดยังคงทำงานได้เป็นอย่างดีสรุปแล้วเขาก็ยังคงดำเนินการกันต่อได้ใช่ไหมครับ มีหรือไม่มีเราก็ทำงานต่อได้โอ้ติดต่อมาละ ถ้าผมรับสายช้าจะเป็นยังไงอ่ะ โอ้ยกล่องเทป อะไรก็ไม่รู้เหมือนน็อตตี้เล่นซนจะเจอเทปสักอย่างเฮ้ยพวกมึงรอก่อนแป๊บนึงนะเหมือนจะเจอเทปเลยอ่ะ
ใส่ แป๊บนึงนะขอลองก่อนอย่าเพิ่งตายกันละ
One God,
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเนี่ยที่เขาพูด
5
อ่าฮะ
This plus
อ่านซับนะครับ ถ้าพูดภาษาอื่นและอ่านภาษาอังกฤษผมจะแปลไม่ทัน อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
The mashu short my short was a
ไม่เข้าใจ แล้วคือเหมือนฟังไม่แตกด้วยแต่วางนี่แสดงว่าน่าจะมีเทปมากกว่า1อัน มีทีวีน่าจะไว้มอนิเตอร์ภาพแล้วมั้ง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่เราลงไปคือ abyss ตรงนี้เหรอครับ เหวลึก ไอ้เหลืองๆนั่นคือจุดที่เรามาทำงาน แล้วพวกเขาก็จะดำดิ่งลงไปข้างล่างเหรอครับ ระยะเป็นเมตรเหรอครับ เอาเป็นว่าไม่ค่อยรู้นะครับ แต่นี่มัน Made in Abyss บัตไม่มีแบบนานาชิน่ารักเรียบร้อยเลยกู อัปเดตศูนย์เรายังคงเดินหน้าไปตามภารกิจของเรา ยังไม่ได้มี anomaly หรือสิ่งผิดปกติอะไรตรวจพบในเซ็นเซอร์ และอุปกรณ์สื่อสารหรือเครื่องมืออื่นๆ ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่รู้สึกได้ เราจะยังคงติดต่อสื่อสารหาศูนย์อย่างต่อเนื่อง รับทราบ โอเค รับทราบ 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 เม็ดครับ ติดต่อศูนย์เหมือนจะมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่ตรวจพบได้จากการอ่านค่าออกซิเจนในเลือดของดิมิทรีทางคุณพอช่วยตรวจสอบจอแสดงสุขภาพที่อยู่ข้างหน้าคุณหน่อยได้ไหมว่าค่าที่ขึ้นนั้นมันตรงตามที่เราเห็นหรือเปล่าอ๋อคือจะมีการทวนจากข้างหน้าและข้างหลังใช่ไหมครับว่าค่าตรงกันไหมโอเคเดี๋ยวดูให้นะจอทางไหนนะดูสุขภาพหมายถึงตู้นี้ป่ะ อ๋อโอเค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 เดี๋ยวดูให้นะและไอเนี่ยติดต่อสื่อสารเรื่องอะไรครับ ติดต่อศูนย์นี่มิคาอิลนะเรายังคงเดินหน้าไปอย่างมีประสิทธิภาพและยังไม่ได้มีเหตุอะไรที่ทำให้การเดินทางเราล่าช้ารับทราบเราต้องกดเพื่อตรวจสอบเหรอ Print to fetch data fetch data fetch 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 นี่คืออะไรนะ print เหรอน่าจะเป็นการถอดข้อมูลเหรอ สมองปกติดีหัวใจปกติดีของใครอ่ะ อ๋อนี่ของดัช นี่ของมิคาอิล นี่ของดิมิทรีเราต้อง fetch ข้อมูลของดิมิทรีขึ้นมาโอเค condition ปกติดีทั้งสมองแล้วก็หัวใจเท่าที่ดูก็ปกติดีนะ อือฮึ ฮะ แป๊บนึงนะมีค่าเปอร์เซ็นต์ด้วยโยมี 70 ถึง 90 กับ 95 ถึง 100 ดูเปอร์เซ็นต์ยังไงอะเมื่อกี้มันไม่เห็นจะมีเปอร์เซ็นต์อะไรเลยอ๋อต้องมาอ่านบรรทัดนี้ Blood Oxygen Level 97.895 อยู่ที่ 97 ก็คือต้อง 95 ถึง 100ได้อยู่ รับทราบ จะทำการปรับระดับข้อมูลใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาขอบคุณมากศูนย์ติดต่อมาอีกละ ติดต่อศูนย์เรามายังพื้นที่ที่อุโมงค์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปวิสัยทัศน์ของเราถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะมีหมอกหนามากเราจำเป็นต้องเดินหน้าต่ออย่างระมัดระวังแล้วก็เพิ่มแสงสว่างให้มากขึ้นไปอีกทาง tech นะครับทาง technician ติดต่อมาว่าต้องใช้กระแสไฟฟ้าจัดให้แล้วคือผมต้องดูอะไรระหว่างนี้เดินสำรวจใช่ไหมแล้วผมก็เสียวล่องข้างๆนะมันจะมีตัวอะไรโผล่มาแอะหรือเปล่า มีไหมครับครับครับกัปตันมาละ โอเค น่าสนใจแล้วครับศูนย์นี่มันผมไม่รู้จะอธิบายมันยังไงดีแต่ว่าเรามาอยู่ตรงหน้าสิ่งที่มันดูคล้ายกับประตูผมจะทำการส่งภาพวิดีโอฟีดขึ้นไปให้ที่ห้องศูนย์แล้วกันนะเราสามารถที่จะบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดนะรอคำสั่งต่อไปของเรากับเปิดได้เลยอย่าเพิ่งเปิดขอคุณดูก่อนว่าประตูมันยังไงแต่แสดงว่ามันจะมีการฟีดตรงนี้ขึ้นมา โอ้ อารยธรรมเก่าแก่เหรอแล้วกูดูแล้วกูจะรู้อะไรเนี่ยกูก็มีความรู้ซะด้วยแล้วแต่ถ้าไม่เปิดก็ไปต่อไม่ได้นะพวกนายถ้ามีข้อมูลให้ผมดูว่าประตูสีนี้ประตูทรงเนี้ยเปิดแล้วจะเจออะไรผมจะดีนะครับอันนี้คือมันวัดดวงล้วนๆเลยเอาเป็นว่า เราควรจะทำยังไงต่อดีศูนย์เปิดประตู อ๋อแม่งเข้าไปละอ๋อนี่ครับจะเป็นท่อจริงด้วยครับที่พวกเขาเดินเข้าไป เอ๊ะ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 เสียงมาจากไหนวะ กูเสียวรูนี้มากเลย อย่านะฮาฟเอ๊ะผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าก่อนหน้านี้หมอกมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอศูนย์ทางผมเหมือนจะได้รับขึ้นความถี่สักอย่างแต่ว่าทางผมอ่ะเหมือนจะฟังมันไม่ออกแล้วก็ได้ยินมันยากมากๆผมจะทำการเปลี่ยนขึ้นความถี่นั้นขึ้นไปหาคุณเดี๋ยวคุณลองฟังดูนะว่าเป็นยังไงรับทราบตัวส่งสัญญาณออนไลน์แล้วไฟสีเหลืองที่อยู่ตรงวิทยุข้างหลังคุณน่าจะติดแล้วล่ะลองพยายามจูนไปที่คลื่นช่องที่5แล้วก็รอการ confirm ทราบและเปลี่ยนวิทยุข้างหลังคุณไฟสีเหลืองน่าจะติดแล้วลองพยายามจูนไปที่คลื่นช่องที่5นั่นน่ะนะ กูว่าแปลกๆละกูเห็นแล้วนะเอากลับมาไหมอะพวกกลับเป้ากูไม่อยากอยู่นะมึงอยู่ทั้ง4คนกูอยู่คนเดียวเลยอะจูนช่องที่5จูนช่องที่5จูนไปช่องที่5ขอบคุณ3 4 5 แล้วมีปุ่มไหนให้จูนอีกไหมอ่ะ กูฟังไม่ออกอะแต่เสียงอะไรอ่ะเสียงเหมือนน้ำหยดฟังดูเหมือนจะเป็นเสียงน้ำหยดนะกับผมยังไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงอะไรเดินหน้าภารกิจต่อเลยผมจะทำการดูต่อเองผมก็ยังไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นคลื่นรบกวนผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงน้ำนะ รับทราบ โอเครับทราบผมจะทำการเปิด อุปกรณ์สื่อสารไว้คงจะเป็นเรื่องดีถ้าเกิดขึ้นความถี่ของเรายังคงเชื่อมต่ออยู่ทราบและเปลี่ยน อย่าเข้ามานะมึงกูเป็นมวยนะ Do you know มวยไทยหย่อหนอหย่อหนอหย่อหนอ <laughs> ฝากเฮ้ยแม่งเคาะเป็นจังหวะด้วย เคาะจังหวะแบบนี้ กูไปนั่นก่อนแล้วกัน <laughs> เอาทีละจุดเอาทีละตรงเอาทีละเสียวแบ่งเสียวทีละที ห้องน้ำชายหญิงเข้าร่วมกัน เรื่องผีเหรอ ทำไมระบบเสียงมัน แม่งเสียงท่อมีลมรั่วด้วย ผู้ชายยืนฉี่ตรงนั้นผู้หญิงเข้าส้วมตรงนี้ แล้วมึงเป็นใคร เข้าไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยมีใครมายิงในตรงนี้ด้วยเนี่ยเป็นคราบเลย เอาตรงนี้ได้ มองลง
Yorktown.
มองลงละ อ๋อ ผีให้เทปหันมาไม่มีตกลงกูสู้กับผีเหรอหรือว่าเป็นผีของคนที่ทำงานก่อนหน้าเราแม่งกูเหมือนเมาเรือเลยอะ แป๊บนะแป๊บนะพี่ชายเดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเฮ้ย อะไร เฮ้ยเฮ้ยอ๋อภาพตก blame โทษเหรอ blame ไม่ที่หมายถึงการโทษแบบเฮ้ยทำไมทำตัวอย่างเงี้ยไม่ดีเลยอ่ะโทษเลยอย่างนั้นป่ะผมลองเปิดเทปก่อนแล้วกัน ว่าคือยังไงเหมือนการโทษการโบยอะครับ blame อะ
Oh, doshari shaki jagodoid. Oh, lando, lando. Mosho ima Maria. Net tuetise let. Aishanacha raise postro semestre. Sharandak seru. Jehrito, Tokyo. I am be sakiso osechet osakso svego pair. Merkiscape.
I shall smoke bersuit sha domoy. Sha mexu po moim racha no shansu. Joe chavota prisu polmoni sem. Bashiraja. I so kodida vox dashesh. Shari shira the x. Nakara iskae robo stovo. Kotoridan sapit choto nesu stastwat. Keshkeshia oninis Yasnashu be president secret obeds men. Shaproxit hit sexishakt. Do duxo irate Novago. Nasu shin strike suki. Onio say boswa it's good so moja freinen ottolo. Sto chat beno is case bisera sovlisda.
อ่าฮะ
Shako spray to sanash. To ok to sornon and make sure with tab with a to daughter. 82 CKP takes 5 stish. Takes her father be the broke sexy kakpenmai.
เทปเสียงของมาเรีย เจ้าหน้าที่น่าจะทำงานในตำแหน่งเราต้องอยู่ที่นี่นานหลายเดือนเพื่อทำเงิน แต่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืน เหมือนกับว่าหลอนไป something something เอาเป็นว่าคนปิดประตูแก๊กๆตรงนี้คืออะไรอ่ะ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ เว้ย อะไร แม่งขนกูลุกโยกเลย เมื่อกี้เสียงอะไรผมหันหลังพอดี คนแม่งกระแทกประตู โอ้โหแม่งขนคอลุกวูบเลย มันเป็นสิ่งที่ยังคลุมเครือนะครับบอกถ้าเป็นผีผมไม่กลัวนะ แต่เกิดเป็นสิ่งที่ยังคลุมเครือว่า เอ๊ะ แกคืออะไรกันนะ สวัสดี ฉันคือปีเตอร์ แต่ฉันไม่บอกก่อนนะที่ฉันเป็นปีเตอร์ฉันคือตัวอะไร จงกลัวซีแอแห่อย่างนั้นนะผมจะไม่ชอบนะครับ ความคลุมเครือ โอเคศูนย์เราจะเริ่มทำการดำดิ่งลงไปกว่านี้อีก ไว้จะแจ้งกลับไปเร็วๆนี้ทราบและเปลี่ยน กูก็เดินสำรวจตั้งนาน ขนคอกูก็ลุกวูบวาบวูบวาบวูบวาบ ขอโทษนะครับศูนย์ แต่ว่าผมรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังขัดต่อพระสงฆ์ของพระเจ้า การเปิดประตูนั้นเป็นเรื่องที่ผิดพลาด เราควรจะล้มเลิกภารกิจ แล้วก็คิดดีๆว่าจะทำยังไงต่อ รับทราบ แต่เราจำเป็นต้องเดินหน้าต่อสหาย ภารกิจยังคงต้องเดินหน้าต่อ กับเข้าใจแล้ว แต่ผมว่ามาถึงขนาดนี้ไปต่อก็ได้มั้ง ความเสียวมันต้องมีสักหน่อยนึงอ่ะ ผมลอง understood ดิมันจะให้ผมทำอะไรปะ ฮะ Understood คือกลับเหรอ เสียงเดิน ฮะ เสียงเดินจากไหนอ่ะเฮ้ยกูแค่กด Understood เฉยๆ ก็รับทราบไง อะไรตรงนั้นพื้นๆอ่ะ อะไรหยดวะ เลือดหยด เลือดหยดเลือดหยดเลือดหยด กูรู้กูรู้กูรู้แล้วกูจะหยิบยังไงวะเนี่ยกูนั่งยองอเข่าหยิบไม่ได้ผมหยิบเทปไม่ได้อะผมอยู่สูงเกินไป เอาได้ละ โอเคโอเคโอเค คือยังไงก็บอกว่ารับทราบก็กลับกันมาสิอย่าปล่อยให้กูอยู่คนเดียวกูก็เสียวไง ผมก็อยากซนนะครับแต่ผมรู้สึกว่าที่เราเจออยู่ไม่ใช่ผีอ่ะแล้วผมไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยเอาแม่งกลับไปที่เดิมละ นั่นอะไรอยู่ที่พื้นน่ะ กึกกึกกักกักมันเป็นกึกกึกกักกักอยู่ตรงนั้นน่ะคืออะไรไม่รู้อ่ะ เอาผมลองนั่งฟังเสียงก่อนแล้วกันนะครับนะ โอเค
Mesrasho. Posule ochen napungaveche nokchu.
อือฮึ
Sarasikrokati. Seresens moritz. Yumenya ratsne vos forsinisha. Mena bosikes
Solfra. Shachuk shakidi so so mimosh. Shadenat chof. Shaka boss sakata nashichu. Nobax segis dorini. Amborshid magan nepukan. Mosivot bolit. Mask shibs forrecha. Shannon mos fruits ochifi. Bosse, bosse, Blacksunat, doctor. My dog shoni budut slitslat. Ludik sonko.
Spaxipo. Shaboshenari tipsini tiamasha. Morvisino rasha bolt. Shakchisuchu kakdetsi sikene miasha. Shafaktak doctor.
แม่งโดนอะไรเข้าไปวะ เราต้องการคำชี้แนะทางมีสองทางซ้ายและขวาเอายังไงดีศูนย์เลือกทางซ้ายเลือกทางขวา กับเดี๋ยวก่อนกัปตันขอผมเช็คที่จอก่อนว่าข้อมูลจะเป็นยังไง รอแป๊บกัปตัน มันมีจออะไรให้กูดูเหรอซ้ายและขวาอ๋อ ไปซ้ายมีตุ่มแดงไปขวาเหมือนจะนั่น <laughs> อ๋อโอเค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 ผมไม่รู้ว่านี่คือยังไงแต่ทิศมันน่าจะเป็นซ้ายกับขวาแบบนี้ถ้าผมให้ไปซ้ายก็อาจจะเจอคอนเทนต์แต่ผมไปขวาคือปาให้ลึกที่สุดอย่างปลอดภัย งั้นผมให้ไปขวาแล้วกันอะผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอะมันเงียบ ราวกับจะเป็นกับดักใช่มันจะเป็นกับดักแน่ๆไปทางขวาครับผมว่าทางขวาน่าไปกว่ารับทราบ เฮ้ย กูเป็นมวยนะอย่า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 กูเป็นมวยนะ มาจากวิทยุเหรอ มึงมาจากคลื่นช่องไหนเนี่ยหรือว่าเสียงมันไม่ได้มาจากวิทยุ โอ้โหมาจากล่องชวนเสียว อุ้ยมาจากล่องชวนเสียว กูถอยก่อนแม่งพุ่งแน่ๆมึงอย่านะมึง ดูยูโนมวยไทยกูก็แม่งไปจูนยับเลยเนี่ยก็มาจากคลื่นสักช่องแม่งหลอนจัดนะปิดวิทยุได้เสียงยังออกเนี่ย <laughs> เหมือนนอนโรงแรมพี่แจ็คครับ <laughs> น้ำมันไหลทีวีผมปิดไว้เสียงก็มา <laughs> พี่แจ็คอาจจะดึงสติเฮ้ยห้องข้างๆหรือเปล่าไอ้น้อง <laughs> ไอ้อย่างนี้หรือเปล่าอ่ะแบบจูนยับเลยไม่มีอะไรอ่ะสุดท้ายแม่งเสียงมาจากอีกที่หนึ่ง เรียบร้อยเลยนะ แล้วคือยังไงล่ะทีนี้กูแม่งหลอนได้หมดแล้วเนี่ยผมว่าออกมาตรงโน้นไหมครับมันอาจจะมีคอนเทนต์เกิดขึ้นแล้วก็ได้ ตรงนี้มันมืดแล้วว่ะ ถ้าหลังชิดผนังนะครับก็จะไม่มีอะไรน่ากลัวก่อนหน้านี้ไฟตรงนั้นมันกระพริบเหรอ ก่อนหน้านี้ประตูมันปิดเหรอ ก่อนหน้านี้มันมีรูนั้นด้วยเหรอ โอ้นี่มันรูชวนเสียว โอ้ อะไรอยู่ตรงนั้นนะดิ้นดิ้นอยู่ทางขวา ตัวผมบังปะไอเนี่ย เงาอะไรวะ สวัสดีครับทุกคนผมน็อตนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Below Rusted Gods นะครับทุกคน เป็นเกมน่ากลัวครับที่ทีแรกคิดไว้ว่าน่าจะไม่มีอะไร แล้วบอกว่ามันจะไม่มีอะไรต่อไปในอนาคต แสงกลับมาทำหอยอะไรครับ มืดไปสิครับ จงมืดไปเหมือนเดิมครับเราทุกคนล้วนอยากที่จะอยู่กันอย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวใช่ไหมล่ะครับ เทคครับ โอเปอร์ คอม การสื่อสารเริ่มขาดแล้วครับศูนย์การสื่อสารมันสหายฉันขาดการติดต่อสื่อสารได้ยินไม่ชัดเลยอ่ะ ปุ่มแดงๆนี่คือติดต่อ เฮ้ยเฮ้ยมาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยมาเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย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 ประตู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 ไม่ได้กดลิฟต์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  แม่งเฮ้ย มาป่ะมาป่ะมาป่ะแม่งมาแม่งมาจริงด้วยแม่งมาแม่งมาจริงด้วย แม่งมาอย่างนี้ แม่งมาอย่างนี้อุ้ยแม่งหัวใหญ่มาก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  โอ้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 นี่คือช่วยกูป่ะช่วยกูป่ะ ช่วยไหมทรงจะไม่ช่วยทรงเหมือนไม่ช่วยโอ้ ฮะ เอ้า คือมีสองทางเลือกเหรอ ว่าจะไปโดนนั่นหรือจะไปโดนนี่ ทรงนี่เหมือนจะเป็นผีมาเรียป่ะที่เหมือนมาเซิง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 ผมไม่แน่ใจว่านี่คือผีมาเรียไหมแต่มันต้องมีจุดร่วมสิ มันถึงจะมาแบบเซิงเซิงได้นะครับ โอเค ศูนย์ขอบคุณที่สนใจเข้าร่วมการทดลองครั้งนี้ยังมีงานอีกมากเราต้องทำให้สำเร็จ ติดตามเราได้ที่ปุ่ม follow ด้านล่างเลยและถ้าเกิดมีข้อเสนอแนะหรืออยากติดต่อหาเราติดต่อหาเราได้ทาง Discord นะแล้วกูก็อยากรู้ว่าโดนหัวโตกินจะเป็นยังไงแต่แม่งวิ่งใหม่ก็ปวดหัวเกินแม่งอย่างกับเมาคลื่นนะครับทุกคนหัวมันโคลงเคลงโคลงเคลงแล้วแบบหยุดไม่อยู่อ่ะเฮ้ยแต่เกมมีวายที่ดีนะมันก้ำกึ่งระหว่างผี เรื่องลี้ลับสัตว์ประหลาดและความเชื่อนะครับนั่นมีความแบบเป็นขัดต่อพระสงฆ์พระเจ้ามีเสียงผู้หญิงในห้องน้ำให้มองด้านล่างรับเทปมีตัวเซิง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 มองไม่ออกว่าผีหรือสัตว์ประหลาดแล้วปีศาจสัตว์ประหลาดแท้ๆก็ผุดออกมาจากรูน่ากลัวนะมันคลุมเครือหมดนะครับเป็นเกมที่น่ากลัวจริงนะครับเนี่ยและเล่นและกดดันมากด้วย <laughs> โอเคถือว่าเป็นเกมที่ดูดีใช้ได้นะครับน่ากลัวอยู่รอดูเลยครับว่าเกมมันจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนและเกมเต็มมาจะเล่นไหมเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีละกันเพราะเป็นเกมที่น่าสนใจนะแต่พูดถึงฟีเจอร์ที่อยากให้มีอ่ะผมไม่รู้ว่าเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าผมซูมมองจอไม่ได้อ่ะมันมีไหมแบบว่าไปอยู่ใกล้จอแล้วก็แบบดูดเข้าไปตรงจอหรือว่ามันคุยอะไรอะไรพวกนี้ครับให้อ่านชัดๆเพราะนี่คือแบบกูก็พยายามเพ่งและจังหวะเพ่งแม่งก็เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูจะอ่านแม่งโยกอยู่นั่นแหละกูเมาเอาเป็นว่าคุณดูแลชอบกันไหมครับ ถ้าชอบกันขอไลค์กันคนละทีนะครับ ให้รู้ว่าคุณชอบเกมนี้ เกิดเกมมันจะมาหรือมันจะมีอัปเดตนอกจากนี้จะได้เผื่อมาลองเล่นกันนะครับนะ มีอะไรอยากคอมเมนต์พูดคุยกันทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะรอลงไปอ่านนะครับ พูดคุยว่าเกมมันเป็นยังไง มันน่าจะสื่อถึงอะไร มันมีสิ่งอะไรที่ซ่อนเร้นไว้ มันจะเป็นยังไงต่อ พูดคุยกันนะครับ และเกิดอยาก support developer ผมจะทิ้งลิงก์ Steam ไว้ให้นะครับนะ เผื่อไปกด follow เกมกันไว้ ขอบคุณมากๆครับชมมาจนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่ support กัน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่รับชมจนจบมากๆครับ แล้วเจอกัน สวัสดีสวัสดี เจอกัน